การใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ สังเกตสิ่งรอบตัว นั่งนิ่ง ๆ ดื่มด่ำกับความงามของธรรมชาติ คุณค่าของการใช้ชีวิตให้ช้าลง ไม่เพียงจะช่วยป้องกันโรคต่างๆได้เท่านั้น แต่ยังทำให้มองเห็นคุณค่าของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ความช้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำอะไรเชื่องช้า แต่เป็นการใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตให้มากขึ้น และยังช่วยให้คลื่นสมองช้าลง ทำให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งรูปแบบชีวิตแบบนี้ ความจริงก็อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว และปัจจุบันก็ยังพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันของคนต่างจังหวัด หรือปู่ย่าตายายของเรา การเข้านอนเร็ว ตื่นเช้าตรู่ ตื่นมาก็มีเวลาดื่มด่ำกับธรรมชาติ รดน้ำต้นไม้ เตรียมอาหารเช้าใส่บาตร เสร็จแล้วก็ค่อยทำงาน ตกเย็นก็ทำอาหารกินกันเอง เก็บผักข้างรั้ว
น้องเป็นดาว TikTok
ค่อยๆดู ค่อยๆเลือก เก็บใบที่ใช้ได้ ไม่อ่อนไม่แก่ หลังอาหารเย็นก็ใช้เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัว นี่คือวิถีชีวิตแบบไทยที่ปัจจุบันหลายคนอาจหลงลืมไป โดยเฉพาะคนในเมืองที่ชีวิตกำลังตกเป็นทาสของเวลา คนที่กำลังประสบกับความเครียด หรือโรคภัยที่รุมเร้า ลองปรับเปลี่ยนมาใช้ชีวิตให้ช้าลง ชีวิตที่เนิบช้าจะช่วยให้มีเวลากับตัวเองมากขึ้น อยู่อย่างมีสติ ใส่ใจในรายละเอียดรอบตัว นำไปสู่การสร้างความสมดุลให้ร่างกายและจิตใจ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น บางครั้งชีวิตอาจไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ เพราะไม่มีสิ่งใดจริงแท้และยั่งยืน ความสูญเสียนั้นเป็นเพียงเรื่องธรรมดาในชีวิต เราจะมีความสุขได้เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง ชีวิตคนเรานั้นสั้นนัก อย่ามัวแต่จมปลักกับความเสียใจเลย ใช้ชีวิตและทำหน้าที่ของเราต่อไปให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะมีทางแก้ไขของมันเอง